เมษาทำอะไรคะ
วาดรูปบอลลูนอยู่ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ว้าว อันนี้หนูวาดเองเหรอคะ
ค่ะ
หนูวาดรูปบอลลูนกี่ลูกคะ
3ค่ะ เพราะว่าเขาเขียนเลข3
เลข3ทักทายหน่อย สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูต้องระบายสีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ งั้นขอไปสีเรนโบว์แล้วกัน
สีเรนโบว์
ตอนระบายต้องระบายขอบขอบก่อน
ทำไมต้องระบายขอบๆก่อนคะ
ไม่งั้นถ้าระบายเลยมันจะออกนอกเส้น
เขียนไปถึงไหนแล้วคะ เมษาเขียนเลขอะไรอยู่
เขียนเลข3ค่ะ
ขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ้ลายมือหนูสะกดคำว่า3ได้ไหม3
สออามา3
สออาม3ค่ะ
สออามา3ค่ะ
เก่งมากเลย แล้ววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย เราต้องส่งคุณครูด้วยไหมคะเนี่ย
หนูจะรีบๆทำเลยค่ะ
อะไรนะ
จะรีบๆทำเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ เพราะว่ากลัวมืด เมื่อวานเนี่ย ทำแบบหนูทำชีช้าและมืดแล้วอะค่ะ แล้วก็นอนดึกตื่นสายมากเลยวันนี้
นอนดึกตื่นสายมากเลย เหนื่อยไหมคะทำการบ้าน
สบาย ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูต้องอ่านหนังสือสระอีส่งคุณครูอีกนะคะ
ว้าวสระอีถูกมากเลยค่ะ หนูอยากอ่านมานานแล้ว
โอ้อยากอ่านมานานแล้ว เราจะอ่านผิดไหมเนี่ย
หนูก็สะกดเป็นเบาๆนะคะ
สะกดไว้ในใจเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะรอดูหนูสะกดนะ โอเคค่ะ ทำเลข3ต่อให้จบแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากเมษาทำสระอีเรียบร้อยแล้วนะคะ เมษาจะมาอ่านสระอีให้ครูฟังค่ะ มาเริ่มกันแรกเลย กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี สออีสี ถออีสี นออีนี นออีนี ยออียี ลออีลี สออีสี มออีมี กี ลา
กีฬา
กีฬา ยา ดี อีขา ฟา
ฝา
ฝา ซี สี ดา ไอสีดา ฮา ฮี
โอเคค่ะ